คิมเบอร์รี่ควงหมากปริญเที่ยวเชียงใหม่ โพสต์ภาพเดี่ยวกลางดงใบเขียว พร้อมแคปชั่นหวานๆ จีบกันไปมา ทำเอาเพื่อนดาราแห่แซว จีบกันเก่งเหลือเกินค่ะ เรียกได้ว่าหวานกันตลอดเลยนะคะสำหรับคู่รักหมากคิม หลังจัดทริปควงคู่เที่ยวเชียงใหม่ และมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนคลับได้ฟินกันไม่ขาดเลยค่ะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิมเบอร์รี่ก็ได้โพสต์ภาพแฟชั่นกลางดง ต้นไม้ใบเขียวลงในอินสตาแกรมที่มาพร้อมแคปชั่นเด็ด สาดความหวานใส่หนุ่มหมากปริญ ว่าถึงยุงกัดน้องจนขาลาย แต่น้องก็ไม่วายรักพี่คนเดียว ตึงแฮชแท็กเกี่ยวไร งานนี้ทำเอาเพื่อนดาราแห่แซวกันสนั่นเลยค่ะ และยิ่งทำให้โมเมนต์หวานๆกลับทวีคูณขึ้นอีกนะคะ เมื่อหนุ่มหมากก็เข้ามาหยอดกลับแฟนสาว โดยระบุว่าวอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป ทำเอาสาวคิมต้องเข้ามาจีบกลับว่าฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา แหม่แม่แม่หวานกันไม่หยุดจริงๆเลยนะคะคู่นี้
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ